สวัสดีครับ ครัวลุงเด่น Family ครับวันนี้จะพาเพื่อนๆไปเดินตลาดนัดบ้านหนองบัวแดงนะไม่ได้ไปหลายวันแล้วครับไม่ได้ไปเป็นเดือนแล้วมั้ง <laughs> วันนี้ก็เลยจะมาส่งของที่บริษัท J&T กันนะครับเดี๋ยววันนี้กำลังบ่าย 2 โมงนะ สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
มาส่งของเยอะมากเลยพี่น้อง
วันนี้ออเดอร์เข้าเยอะเลยค่ะ
นะ วันนี้มาส่งน้อยนะ วันนี้
เมื่อวานก็เยอะ
เมื่อวานเยอะมากเมื่อวานนี้เยอะมากวันนี้มีประมาณนี้นะครับนะ ในรถก็ยังมีอีกนะมีหลายชั้นนะครับเนี่ยดู แต่ห้ามถ่ายที่อยู่นี่ เยอะวันนี้ดีวัวพริกลาบไปทั่วประเทศครับไปถึงยะลาก็มี
ปีใหม่ปีใหม่
ปีใหม่ไปถึงจังหวัดยะลาก็มีครับวันนี้ก็ในนี้อีก อันนี้ก็เต็ม นี่ อันนี้ก็เต็มเอียดครับเดี๋ยวช่วยกันขนของแป๊บหนึ่ง ก็เอามาส่งที่บริษัท J&T นะครับที่บ้านเหล่าเมียงเชียงรุ้งนะนี่นะครับก็ ช่วยกันขนของแป๊บหนึ่งมันของมันเยอะอยู่วันนี้ก็ เราจะได้ ส่งของก็คงอีกไม่เกิน 2-3 วันนะครับบางช่วงก็ทยอยถึงก็แล้วก็มีนะครับเพื่อนๆคนที่สั่งมาเมื่อวานนี้ส่งเยอะเมื่อวานนี้รถกระบะใส่มาเต็มรถเลย วันนี้มีประมาณสัก 30-40 กล่องมั้ง 30-50 กล่องนะครับนะเดี๋ยวช่วยน้องฝ้ายขนของก่อน เดี๋ยว ขนของเสร็จโอ้โหเทคนิคในการขนของครับขนของเสร็จเดี๋ยวเราก็จะไปตลาดหนองบัวแดงนะครับยังเหลือ ครึ่งหนึ่งนะ เดี๋ยวช่วยกันขนของแป๊บนึงครับ พนักงานเขาลากเขาไปละ ลากไปลงทะเบียนเดี๋ยววันนี้ก็มุ่งหน้าสู่หลายจังหวัดครับ นับตัวนะว่ามีกี่กล่องครบไม่ครบ โอเคเดี๋ยวให้น้องฝ้ายเขาเคลียร์แป๊บนึงเดี๋ยวจะเดินทางกันหนองบัวแดงครับตลาดหนองบัวแดง ไม่ได้ไปนานแล้วเนี่ยเดี๋ยวไปเดินหน่อย ขายอะไรเนาะปลานิลโล60 บาทครับ ปลานิลปลาทับทิม ปลาเสด็จน้อยก็มี
แกงใส่หน่อไม้
ปลาทับทิม ปลาทับทิมกิโล70ไปเดินตลาดกันหน่อยครับหาอะไรไปกินเนาะตอนเย็นนี่ ผมจะกินแกงไตปลาผมเดี๋ยวจะทำเมนูแกงไตปลา พอดีได้พริกแกงใต้มาแล้วก็ได้ อะไรไตปลามามั้งอยากจะกินแบบ
ไตปลาเป็น
อยากจะกินขนมจีนอยากจะกินอะไรประมาณนี้แหละเนี่ย หมูมีไม้ข้าวหลามขายด้วยไปเดินฝั่งนู้นเลยไหม ไปเดินฝั่งนี้ดีกว่า โอ้ย่าอยากได้นี่ย่าไม่เอาแล้วมั้งเนาะแกอยากได้ผักกันจองกันนะ
ซื้อไปจ้ะ
ปูปลาร้า
ปลาร้า
นี่ เอาสักมัดก็ได้มัด5 บาทนะมั้งเนี่ยมัดกี่บาทครับนี่
5 บาทเจ้า
5 บาท ย่าชอบกินผักอันนี้แบบบ้านๆ บางทีแกก็เอาไป แกงนะแต่กินกับส้มตำได้กินเอาเลย2 มัดเลยเนาะ เอาไปเถอะ แต่ตู้เย็นเราเต็มมากเลยนะไม่มีที่ใส่ <laughs> ย่าบอกอย่าไปเพิ่งซื้ออะไรเข้ามามันเต็มแล้วก็2 มัดเลย โอ้ป่านี้ตัวอ้วนวัน พักกันจองนะครับเปิดห้องพักอย่างเขามาคนเหนือห้องพักอย่างไรแม่ คนเหนือมาทำห้องพักอย่างนี้
ห้องพักอย่าง บัวกวัก
บัวกวก
มาห้องพักกันจอง
อ๋อกัน
ต้นเหนือห้องบัวกวัก
คนเหนือห้องบัวกวก
จ้า
เป็นมาขายเป็นคนอีสาน
เออแมน
อืม
เฮาคนเฮาบัวกวัก
อ๋อคนเหนือบัวกวัก
คนลืมไหมว่ากัน ขอบคุณค่ะ
<laughs> ครับมาดูสิสวยไหมเยอะไหม เออไป โอ้อะไรเนี่ยแป้งนมหมูดูดิ มีหัว ปลาแซลมอน มีหอยหวานด้วยดูแป้งนมครับ ไส้ ของเยอะเลย มีไก่ดำป่ะ โอ้นี่วันก่อนผมเพิ่งตำไปนะครับเนี่ยเพิ่งเอาบะแปรมาตำก็เนี่ยครับซุปบะแปรมาตำใส่เห็ด นี่ก็เห็ดกระด้างนะ เห็ดลมนี่อร่อย ส้มเขียวหวานช่วงนี้ถูกครับ5 กิโล 100เนี่ยนะโล20 บาทเอง ไม่ได้ลูกเล็กนะ ไม่ใช่ลูกเล็กนะ
ชิมรสชาติดูค่ะ
โล30 บาทเริ่มเลยใช่ไหม โอ้ยแก้วน่าสวยจังเลย
ไข่หน่อย
นี่10 แกน35อันนี้15 แกน50 บาท อันนี้40
แผงสไลด์เจ้า
ถ้าเป็นแผง100ครับ
เอาแผง
ไข่เป็ดก็มีไข่เป็ดแพงเท่าไหร่ครับ
ไข่เป็ดถ้าเป็นแผง135
ครับเอา
ไข่แผงจะมาเอานี่
เดี๋ยวใส่ถุงไว้รอเลย ครับ นี่ผมจะทำกินแกงไตปลานะโอ้ยอย่าหุ่น โอเคเลยเนี่ย เดี๋ยวจะทำแกงไตปลากินครับตอนเย็นนี้อยากกินแกงไตปลามากเลยเดี๋ยวเอากี่กิโลดี3 โล
3 โล
เอาใน3 อันเนี่ย
เจ้าของเขาอยู่ไหน
เนี่ยเอา3 อันเนี่ย เอากันเลยนะเดี๋ยว กลับมานี่หมดนะ <laughs> ขนมจีน เอามาซื้ออะไร
ซื้อไก่
ทำอะไรกินอ่ะ ซื้อไก่อะไรมันหมูนั่นแหละ
มาซื้อไก่
ไม่ได้ไก่ก่อน
ในเมือง
มาแล้วมาแล้วเหรอ
เอา3 อันครับ อันละ22 บาท ครับ66 บาท กินหมดเปล่ารู้มันอันละกิโลเหรอครับ อันละกิโลทำขนมจีนทีกิน3 โลเลยนะ <laughs> น้องเขาแฟนเขาฝากมาซื้อของเขาถามซื้อถั่วลันตามีไหมวะ <laughs> มันเป็นถั่วลันเตา ถั่วลันตานี่ทะเลที่ไหนนะถั่วลันตาเนี่ย นั่นมาดูผักกันคนก็พอประมาณครับพี่น้องช่วงนี้ก็ใส่มาใส่อะไรกันได้เลยได้ไก่นะได้หมูนะ จ้าครับ วันนี้แม่มันไม่น่าจะมานะแม่มันวันนี้ปะไอริสเป็นไปบวชครับ อุ้ยหน่อไม้ต้มเนี่ยแต่ว่าผมมีแล้วหน่อเอาไปใส่แกงไตปลา ไหน เอาผัก โอ้ผักกูด ผักกูดงามไงโอ้แมงนี่ก็มี ผักกูดกี่บาทครับนี่ อย่าเอ้ยจะกินก็นอกอย่า เดี๋ยวขอย่างก่อนเดี๋ยวถ้าถามอย่าจะเอาค่ะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งยายเนอะเดี๋ยวถ้าเอาจะกลับมา เงินมาซื้อปลาทู นี่ไอ้ลิดไปมันวันนี้นะโอ้ เอามาปลาลิดมาแล้วกะ อ๋อ เอ้ โอ้เนื้อหนองลายครับวันนี้เปิดมาได้ค่าจิ้นวันนี้เป็นปลาลิดไปบวช เอา
ปลาทูเจ้าเดิมแม่นแล้วเจ้ามันไปอยู่อันนี้ตัวแหง
อ๋อขายจะได้ครับวันนี้
30 บาท
เอา ผมมีปลาสบะตัวแล้วเอาปลาทู3ตัว
สามตัว
เจ้ามาอยู่ตัวละ30 บาท
ตัวละ 30 บาท
ก็ เอาไปใส่แกงไตปลาครับ3ตัวนี่นะเนาะนี่
สามตัวเจ้ามันไปอันนั้นไป
เจ้าไปไหนครับ
เจ้ามันไปถูกเลย เอาตัวไหนดิ
เอาไป3ตัวเนี่ย
ตัวนี้เนาะ
เอาไปใส่แกงไตปลาครับ3ตัว90 บาท
ตัวใหญ่ดีแล้วเนาะ
ใครเคยเห็นโรงเรียนทำอาหารใต้ต้องรอดูนะวันนี้นะ
นี่จะเป็นคนใต้
วันนี้จะกินอาหารใต้นะกินอร่อยแรงเลย
วันนี้จะทำอาหารใต้คนใต้
แต่ว่าไม่เหมือนอาจจะไปถ้าไม่เหมือนก็อย่าว่ากันนะเพราะว่าไม่เคยทำ
ทำแต่น้ำยาป่า
ทำแต่น้ำยาป่าน้ำยากะทิไอแกงไตปลาเนี่ยเดี๋ยวต้องรอดูครับจะเหมือนไหมมีหลายเมนูอยู่เย็นนี้ เมื่อคืนนี้เหนื่อยไปสวนวันนี้ก็เลยแบบ จะกินที่บ้านแล้วกัน เอาถั่วด้วยเอาถั่วด้วยนี่เอาถั่วนี่ไปแกงไตปลา มัดเดียวพอไหม
เดียวพอแล้ว
พอแล้วนะเอามัดหนึ่งใส่ถั่วด้วยครับมีหน่อไม้ต้มไปแล้วขาดถั่วฟักทองอยู่ที่เดี๋ยวไปเอาที่สวนที่บ้านครับปลูกไว้นะ เขาใส่อะไรบ้างอ่ะใส่ฟักทอง
ใส่ฟักทองแล้วก็
ถั่ว
ถั่วแล้วก็ซื้อแตงไปกินกับ
ไป กินพวกแกงไตปลาเนี่ยต้องผักเยอะๆนะผักนี่ต้องอลังการ
เครื่องเยอะ
ซื้อมะเขือเทศไปไว้ที่บ้านด้วยซื้อมะเขือเทศไป เวลาแกงผักแกงอะไรเงี้ยไม่มีมะเขือเทศ ผักต้องเยอะๆหน่อยแกงไตปลาอาหารใต้มะเขือเทศช่วงนี้แพงมาก จริงๆหน้าหนาวมันน่าจะถูกครับเนาะ
เพราะมันหนาวอ่ะ
พริกก็แพงมะเขือเทศก็แพงนะครับ
เนี่ย150
กิโล150ปุ่น
อันนี้โล60เนี่ย
มะเขือเทศ5 ลูก20 บาท6 ลูก20 บาท เราปลูกไปได้เราก็ต้องซื้อเอาอย่างนี้แหละเนาะ นี่ มาดูโมมาได้มาหาพี่แอเป็นเดือนไปละ มาดูหน่อยมาดูปลาร้านนี้หน่อย เสียงอะไรลองต้องเท่งๆเนาะ มาได้มานานแล้วโอ้โหหัวปลา ก็ว่าเสียงอย่างดังป้งปังป้งปัง หัวปลาบึกโลตัวไหนนะครับพี่แอ
ขาย120ละ
โอ้โล120 บาทครับต้มยำเนาะ ต้มยำปลาบึกครับ อันนี้เนื้อปลาบึก
หายไปเหมือนละ
ครับเป็นเนื้อปลา ปลาบูใหญ่มีครับเนาะ
มันมีไงล่ะ
มีปลาบูน้อยครับ
อันนี้มักไหวเด้
ครับ ไม่มีปลาช่อนนามีอยู่
ปลาช่อนน้ำตัวใหญ่วะ ถ้าว่าตัวใหญ่ๆแล้วนะ
เธอซึ่งซื้อไปเมื่อวานเนี่ยยังไม่ได้กินเลย ครับ ไปลองวันหลังมาดูใหม่ โอ้อย่างนี้อยากได้อยู่อย่างนี้นะตัวใหญ่นะ ปลาช่อนตัว2 โล 3โอ้ เสียดายไม่ได้มาวันนี้เนาะดูปลาครับ จ้ะ นี่ปลาดุก ปลาเข็ง ผักเรายังไม่ได้เลยนะกะหล่ำปีเราเหลือไหม
ไม่ เหลือละ
ฮะ
ต้องไปซื้อเอาเนี่ย
มีไก่มีกบมีปลาแห้งครับตลาดแบบบ้านๆปลาไหลพี่น้องหนู นี่ FC ถามไปคนว่าเขาอยากจะกินหนูตลาดหนองบัวแดงมีขายนะครับเนี่ยเห็นไหมหนูนาเป็นตัว
ไก่ก็มี
ปลาไหลก็มีไก่บ้านมีกบมีโอ้เยอะ โอ้นี่มีเขามีกุ้งเต้น
อ๋อซื้อแล้วเต้นในนี่เลยได้นี่
นี่โอ้อย่างนี้เลยนะ
เขย่าเขย่าเลย
ความเซ็ตอันนี้คือขึ้นรถเขย่าแล้วกินได้เลย
แม่นแม่นแม่นกับแก้มชั้นดีเลยเนี่ย
อะไรนะกับแก้มอีกกับข้าวก็ได้
เวลาเขย่ากุ้งไปบอกข้างกันแล้วมันเหลือแล้วกุ้งจะเล็ก
อ๋อ
ดีดตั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 ดเลยนะ
<laughs>
โอ้กุ้งสดๆเลยนะ
กุ้งสดๆเลย เดี๋ยวไปหาซื้อผักกันแป๊บนึงไป แล้วปลาทูเจ้านี้ก็มีฮะโอ้มาแล้ว
มาแล้วอยากจะได้แต่ออกล่าแล้วนี่
อ๋อผักขี้เสียด โลตัวอะไรครับ300 400
205
250ไม่แพงนะปกติมันออกใหม่นี่มันจะ300กว่า
ปิด
ครับโอ้นี่มีปูนาด้วยเธอดูดิ
ปูนาไปดอง เยรูจองไว้ให้ละ
ปูเมือง ไปเดินหน่อย
ไฟบัดติดก็ไม่เกลียดเลย
ไม่กล้าวันนี้มันได้ขายจะขายไม่เกี้ย เอาไว้จุดปีใหม่คนเชียงตุงเรียกไม้แปลก ที่ประเทศลาวก็เรียกไม้แปลกนะครับคนเหนือห้องไม้เกี้ย
ไม่เกลียดเจ้าคนลาวห้องไฟไม่อ้อยไฟ ไม่อ้อยไฟ
อ๋อ ไออันนี้คือต้นสนเนาะ ต้นสนที่มันติดไฟนะครับ
ไม่อ้อยไฟอ่ะ
ไม้ออยไฟ
ตำรวจเกิดแฟนอะไรนะลุงไม่อ้อยไฟ
<laughs>
เปิดให้ผมดูหน่อยสิ
หมดเจง เฮ้ยมันต้องใส่มะเขือด้วยนี่ลืมไป ฮะมาเอาผักกุดเอ้ยเอานี่ดีกว่าอันนี้แม่มากแต่นี่อันนี้กี่บาทครับ อันนี้เอาอยู่อันนี้บาอันนี้ยาเอ้ยชอบเอานี่อัน นี้มัดเดียวกับจอมปอก็หานี่ เอาสองมัดนะ เอา มะระขี้นกกับ
เลย
ปัด เป็น30 บาทเนาะ
บ่ได้เจ้า
มัดมาเริ่มเทิม10 บาท เดี๋ยวให้ดูกันใครจะจอผักกาดช่วงนี้ครับ โอ้โหพี่น้อง มัด10 บาท
ทั้งนั้นเลย
แกงนี่กินได้ครึ่งหมู่บ้านนะครับเนี่ย5 มัด50 บาทเอง น้องฝ้ายเดินเข้ามาใกล้นี้รีบเดินหนี บางคนก็ไม่ใช่ถูกเลยนี่ บางคนแต่บางคนก็กลัวบางคนก็อยากกินอยู่นะ ถุงละ50 บาท ครับทอน70ใหญ่เนาะ ซื้อแตงกวา โอ้ยายบะแตงกี่บาทยายนี่ เอาแตงนี่อันหนึ่ง มะเขือกองหนึ่งพอไหม
พอแล้ว
เอามะเขืออันแล้วก็อันนี้อัน นะครับ อ๋อยื่นให้ยายหน่อยดันให้ยายหน่อย
ค้ายังไม่ถึง
ลูกค้ายื่นไม่ถึง แตงกวา กับมะเขือครับ โอ้บะถั่วปู
เอาเลยเจ้าเก็บมาใหม่เลยขอบคุณ
ถั่ วปูกี่บาทครับนี่
ถุง10 บาท
ถั่วพูนี่กินกับแตงไตปลาเนี่ยอร่อยเอาสองอันก็ได้
เอากี่ถุงเจ้า
สองถุง ผักจีก็เยอะครับช่วงนี้มันถูกโอ้ฟักก็มี ฟักทองมีแต่ว่าเราไปเอาที่บ้านเพราะสวนโรงเรียนมีอยู่ อ่ะถั่วพูไป ฟักแก้วน้อย สาบานนะยายเนาะ โอเคยังเรามาดูดิขาดอะไรบ้าง
เยอะเลยน่าจะไม่ขาดละไปเอาไข่เอาไข่
นี่ ไปเอาไข่ไป เดี๋ยวไปเก็บฟักทองอยู่ที่หลังบ้านครับ
ข้าวสวยๆนะ
ข้าวใหม่เนี่ย ข้าวใหม่ กระชายมีมะนาว
คะ
จ้า ไปเอาไข่เธอก่อน หิวข้าวแล้วป่ะ อยากกินอะไรลองท้องกันหน่อยมีไหม มีอะไรกินไหมมีไก่ทอดไหม
ไก่ทอดเดี๋ยวไปดูตรงนี้ก็ได้มี จ้ะ
2-3 โมงครับจะรอกินแกงไตปลาคงไม่ไหวเพราะว่าหิวข้าวแล้ว ไม่ได้กินข้าวเที่ยง จะกินก็อยากจะกินแกงไตปลาก็เลยไม่อยากจะวันนี้เคลียร์ตู้เย็นด้วยวันนี้ลุงเด่นเคลียร์ตู้เย็นก็ คงจะมีหลายเมนูคงจะนั่งกินกันที่บ้าน วันนี้ก็หมดแรงด้วยครับเมื่อวานนี้ไปที่สวน
นี่ไงค่ะ
ไปหาอะไรย่างมาทัก เอาดีมาด้วยหรือเปล่าอ่ะมีอยู่เนาะ พอดีเลยเดี๋ยวเอาดีไปส่งให้ร้านนี้2 แพ็คไปดีอยู่ข้างหน้าไม่ใช่เหรอ
เอาค่ะนี้
มีเขาก็ขายดีนะร้านนี้เขาสั่งเอา2 แพ็ค มีทั้งขวดเล็กขวดใหญ่อ่ะ ดีบังเอิญมันติดรถมาอยู่ สองลังพอดี
เอา2 แพ็คใช่ไหม
2 แพ็ค เอามาโชว์หน่อยสิ อันนี้แหละไปส่งที่เราไปส่งของกันวันนี้ก็ส่งอันนี้แหละครับ
วันนี้ส่ง2 รอบนะดีวัว
เดี๋ยวอันนี้ก่อนเก็บก่อนเก็บอันนี้ก่อน
จ้ะ
นี่อ่ะ
นี่แพ็คนี่เอาไป3
ฮะ
แพ็ค
อ๋อครับครับ
จ้ะ
บอกเฮ้ยไปส่งเดี๋ยวไปส่งที่ร้านเถอะ เดี๋ยวไปส่งให้แม่ค้ากลัวไม่ได้วิ่งตามขายดีนะเนี่ย
ปีใหม่ขายดี
แกวิ่งตามข้ามถนนมาเลยเราด้วยว่าก็แกกลัวเราไม่ไปส่งให้
กลัวไม่มีกลัวไม่เอาไป
ร้านไหนร้านตรงนี้ร้านนี้มีนะครับตลาดหนองบัวแดงด้วยพี่น้องไปซื้อดีร้านอลิสแม่มันได้ครับหรือถ้ามามีก็
ถ้าใครได้แวะที่ตลาดก็ซื้อตลาดเจ้า
เดี๋ยวดู เดี๋ยวร้านไหนเมื่อกี้ร้านนี้เหรอร้านไหนจะเอา อ๋อเป็น <laughs> เดี๋ยวซื้อนี่กินหน่อยก่อนหิวข้าวกินเล่นๆก่อน เอาอะไรเนาะมีไส้กรอกเอาอะไรดีนะอันนี้อันเล็ก
พอบอกพอเลย ดีขวดว่ะ
อ๋อ เขามาซื้อดีเหรอครับลุงเด่น <laughs> นี่นะ ครับ อ๋อ
พ่อมาสิ้นหรอ
เอาเลยกัน อ๋อ
ไปขายบนจ้ะยายจะไปเอาอีกใบแพ็คหนึ่ง
เดี๋ยวนะ
โดนเกิดนะ
พี่ร้านเขาอยู่ตรงไหนอ่ะ
เขาจะไปขายของชำ
อ๋อ อยู่บ้านไหนนะครับ ห้วยขี้เล็กอ๋อ วันหลังกับตั้งของมาได้ครับตั้งที่เพจได้ไปส่งให้ได้
ในโทรศัพท์
อ๋อผ่านในโทรศัพท์ แพ็คเดียวไปปอขายยัง <laughs> เราไปก่อน <laughs> ครับครับ ตลาดหนองบัวแดงนะครับร้านนี้ก็มีนี่ร้านนี้นี่มีอยู่ในตะกร้าเรียบร้อยแล้ว เห็นเดินมาเห็นฝาเหลืองๆนี่
รอบหน้านะเมเนอร์จะเอามาคือจิมเจ้า
ครับ ครับ นี่ใครจะมาอุดหนุนได้อยู่หน้า
เดี๋ยว
ครับอยู่หน้าตลาดหนองบัวแดงนี่แหละนี่แล้วอีกร้านหนึ่งเขาขายเฉพาะตอนเย็นนะครับคือ ขายไม้ข้าวหลามแล้วขายเนื้อวัวอยู่ตรงเนี้ยก็มาอุดหนุนกันได้ครับ ขวดละ30 บาทถ้าส่งออนไลน์ก็แพ็คละ60 บาทครับตัวนี้ นี่ไงโอ้เนื้อลูกมะพร้าวเหรอเนื้ออะไรนะ
เนื้อสวยเนาะ
ขายทุกวันขายตอนเย็นเนาะ
อันนี้ขายในตลาดนะ
ถ้าร้านนี้รีบไปมันก็จะขายตอนเช้าแต่ร้านนี้จะขายตอนเย็น
ว้าวไม่มีนะ
เดี๋ยวนะถือให้ผมก่อน
เด็กมีไหม
โอ้โห เธอก็จะแลกเนื้อไปเลยไหมเนื้ออะไรทำไมมันก้อนสวยอย่างเงี้ยเดี๋ยวดูสิ มันเนื้อส่วนไหนครับนี่มันอย่างมางามด้วยว่ะ โอ้เนื้อสะโพกครับสวยเลย ลาบมาเหมาะขนาดอ่ะ
เด็กเอาไหมล่ะ
ฮะก็กินเมื่อวานเองคลองถมหมูที่เชียงรายตอนนี้กิโล180นะครับหมูสามชั้นนะไม่ใช่หมูไม่ใช่จิ้นลาบนะเป็นจิ้น ว่าจะเอามาใส่แกงผักกาดกิโล180นู่นนะโอ้หมูแพงมาก นะครับ เดี๋ยวหิวข้าวมากเลยเดี๋ยวหิวข้าว
อ่ะให้ลุงเด่นกิน
เดี๋ยวขอล้างมือล้างเจียวก่อนแป๊บนึง
ล้าง
เจียวอะไรเดินสั่งมาจากเกาหลีเนี่ยเหรอ คิดได้ยังไงทำไมมาซื้อต่างฝั่งไทยก็พอแล้ว มีกระดาษทิชชู่ไหมอ่ะ
หอมไหม กระดาษทิชชู่
หอมเหมือนปีโป้อ่ะ
นี่ไงกระดาษทิชชู่หมดเลย
เช็ดๆหน่อย โอ้แอลกอฮอล์นี่แรงมากเลย
หอมนะ
สั่งมาจากญี่ปุ่นเหรอสั่งมาจากเกาหลีเหรอ
ไม่เขาขายในออนไลน์เขาก็จะสั่งเป็นออเดอร์มาแหละแล้วก็ไปซื้อ
หิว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 
แต่มันหอม
ความหิวไม่เข้าใครออกใคร
แต่ยี่ห้อนี้หอมติดมือนะหอมหอม
คนก็เยอะนะ ไหนมาดูหน่อยสิ ขอลองท้องก่อนไม่ไหวจริงอันนี้คือ
ใส่
แหนม
แหนม
ย่างแล้วก็มี
มีผัก
ผักแต่ไม่มีพริกอ่ะมีพริก2 เม็ด กินอย่างนี้แหละพี่น้องด่วนๆ
อืม หิวนะ อืมเธอ
อร่อย
หิว
มันต้องกินกับขิง
โอ้ว่านี่พากันจัดงานเสียงแตกแซ่ๆอยู่มื้อนี้บ่มีเสียงเลยเนาะมิดจัด
พริกขี้หนูสวน
อืม
โอ้ ร้อนท้องเลย อร่อย
หิวหรือเปล่า
ด้วย
เอาใครโทรมาแป๊บหนึ่งเด้อ
เราจะไม่ได้กินแกงไตปลา
อิ่มแล้วใช่ไหมกลับบ้าน
ความสามารถเฉพาะตัวครับ ขับไปกินไป
ค่อยสวัสดีเฉพาะตัว
กระหล่ำหวานหวานอ่ะเมื่อกี้ต้องซื้อกระหล่ำน่าจะซื้อกระหล่ำกลับบ้านสักหัวหนึ่งเอาไว้ไปกินกับแกงไตปลาด้วย
กะหล่ำหน้าหนาวต้องหวาน อืม
กรอบดีเนาะ กรอบหวาน อันนี้มีหลายเมนูอยู่นะ คือแบบละลายตู้เย็นบางอย่าง มีเนื้อ มีหนวดปลาหมึก ที่กรอบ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 น่ะมีอะไรอีกอ่ะ
ปลาซาบะ
มีปลาสบะปลาสบะจะเอามาย่างแล้วก็ใส่แกงไตปลา ใส่ปลาทูด้วย
เออ
เอาแบบข้นๆ
เอาแบบข้นๆนนเอาแบบแซ่บๆเลยนะ
จะเหมือนใต้ไม่เหมือนไม่รู้แต่ซื้อพริกแกงใต้มามีน้ำบูดูมา วันนี้กินน้ำบูดูนะครับไม่ใช่น้ำบูดู เขาเรียกอะไรพูดผิด
ขนาดขนาดบ้านเดนี่ก็ยังโมโหละ
มันเป็นไตปลา ที่มันเป็นขวดนี่นะ มันเค็มอันนี้เขาบอกว่ามันเป็นไส้ปลาทูเป็นขวดใหญ่35 บาท
มันอาจจะเหมือนปลาร้าบ้านเราหรือเปล่า
เขาบอกว่าตัวนี้อร่อยก็เลยอยากจะลองชิม เอากินกับขิงก็เข้ากันดีเนาะ คุณต้องดูข้างหน้านี้มันเป็นอะไรมันเป็นหมอกหรือมันเป็นฝุ่น
อากาศวันนี้อากาศมันไอ้นี่
ไม่มีแดดเลยวันนี้
วันนี้เหมือนฝนจะตกด้วยเนี่ย
ไปเดี๋ยวตามกันไปดูครับจะไปหา ฟักทองที่สวนก่อน กลับมาถึงบ้านแล้วมาดูสวนยายทัน ยายทันปลูกผักกาดไว้สวยๆ
อืม ไปถ้ากินกับลาบ
เดี๋ยววันหลังเอาโต๊ะมานั่งนี่แล้วกินลาบตรงนี้เลย
อืม
ตามมาดูฟักทองลุงเด่นนี่ ห่วงมากนะฟักทองลูกนี้ห่วงมากเดี๋ยวตามมาดู นี่ เจอแล้วแกงไตปลาต้องใส่ฟักทองหน่อย
โอ้ลูกใหญ่ได้นี่
โอ้
นึกว่าลูกเล็กมันใหญ่เกินไปไหม
เล็กนะแก่พอดีเลยเนาะนี่ครับ
อื
ฟักทองนี่
ม
ย่ามาปลูกไว้เมื่อปีก่อน ตัวนี้มันคือมันหลุด
ดีนะมันไม่ไปออกตรงนู้นอ่ะ
ถ้ามันออกข้ามลงไปนี่ก็เรียบร้อย
มันก็
ไม่รู้ต้นมันอยู่ตรงไหนหรือมันเป็นของเขาหรือเปล่าเราดูดีๆนะ อ๋อต้นมันอยู่ฝั่งเราอยู่
ของเรา
ต้นอยู่ฝั่งเราอยู่ นี่แหละจะเอาใส่แกงไตปลาโอ้สดๆเลย
อืม เออแน่นมากเลยน่ะ
ฟังเสียง
อืม มีอะไรอีกอ่ะ
ยังเหลืออีกลูกอยู่บนหลังคาแต่ว่านี่แหละเดี๋ยวไปทำแกงไตปลาอยากกินแบบอาหารใต้วันนี้
อ๋อ
ทำมีหลายเมนูแหละนะเดี๋ยวตามไปดูตอนเย็นๆเดี๋ยวเรียกยายทันเรียกน้าเล่เรียกจิ๋วอะไรก็ได้มาช่วยกันกินวันนี้ โชว์ฝีมือแกงไตปลา
อืม
มันจะ ฮาหรือมันจะ
อืม
แซ่บหรือมันจะร่อยแรงต้องตามไปดูครับไป
แต่ถ้าคนชอบก็อร่อยอยู่นะ
อร่อยเคยแกงนานมากแล้วขอให้มีหน่อไม้ด้วยนะครับต้องมีหน่อไม้ต้ม มีฟักทองใส่ปลาทูเยอะๆมีถั่วมีมะเขือ
ค่ะ
น้ำมันข้นๆที่แกงใต้หอมๆอร่อย
จริงถ้าใส่ไอ้ผักใส่อะไรเยอะๆอร่อยแกงไตปลา
แล้วก็เวลากินไปดูถั่วพูหน่อยไหมถ้าเวลากินก็คือต้องมีผักเยอะๆเมนู จริงๆต้องเป็นผักนะที่เราปลูกไว้ตรงร้านถ่ายรูปเก่าเราอะผักอะไรนะ
ผักลูกชิ่งเหรอไม่ใช่
ลูกกินกับลูกชิ้นก็อร่อยอีกผักอีกอย่างมันผักมันปูมันปลาน่ะมันจะออกฝาดๆมันๆอร่อย
มันปู อ๋อมันปู
เมื่อกี้เราซื้อมาแล้วนี่ถั่วพูอะเนาะ
ใช่ใช่ใช่ แต่นี่แก่หมดแล้วนี่
ขนุนออกใหญ่นะขนุนอ่ะจะแกงวันไหนบอกนะ นี่ ขนุน นี่ โอ้ยแกงได้แล้วขนุน
ลูกโตแล้ว
อันนี้คนอีสานเขาเรียกอะไรนะ
หำบักมี
ไม่ใช่ที่ว่ามันเป็นอย่างเงี้ย ที่มันเป็นอย่างเงี้ยกินได้นะ คนเหนือก็กินนะมันออกฝาดๆอ่ะ
กะหำบักมีไหม
เดี๋ยววันหลังต้องให้เจทานตำเมี่ยงให้กิน โอเคก็
มันไม่มีผักละ
มีมันมีแต่มันเก็บแล้วเนี่ย
มันจะไอ้นี่ละ
มันไม่ได้น้ำเนี่ย แก่หมดละที่สวน
แข็งมากเราเอาเมล็ดมันไปปลูกต่อ
อันนี้ย่ามาปลูกให้ย่าบอกปลูกถั่วพลูเนี่ย ปลูกปีนึงเนี่ยอยู่ได้3 ปี
อืม
เดี๋ยวมันก็จะเครือมันก็จะล้มลงไปแล้วมันก็จะเป็นหัวเป็นอะไรมันอยู่ข้างในนั่นนะครับ
อ๋อมันเก็บรากมันไว้
พออีก พอเจอหน้าฝนขึ้นมามันจะขึ้นมาอีก มันจะอยู่ได้3 ปีถ้าปลูกอย่างเงี้ยคือจะกินได้ตลอดอ่ะ ก็จะอยู่ได้ตลอดเลย
อ๋อเดี๋ยวไอ้เครือมันก็จะตายเหรอเนี่ย
เดี๋ยวมันก็จะตายแล้ว
อ๋อ
ก็เม็ดแห้งๆอะไรเงี้ยถ้าใครขยันเอาไปปลูกก็เก็บนี้ไว้ทำเป็นทำพันธุ์
เมล็ดมัน อืม เชื้อมันเป็นเชื้อเป็นพันธุ์
เชื่อมันเราเอาไปปลูก มันก็จะนี่ได้อันนี้เอาแขวนมาทางนี้แหละ ให้มันแห้ง เดี๋ยวมันตกลงมามันก็จะออกมาเรื่อยๆ ไปแล้วเนาะ
จ้า
เดี๋ยวไปเตรียมข้าวเตรียมของกันแป๊บหนึ่งครับ
โอ้ ของเรามีต้นอะไรนะต้น
มะแขวนเหรอ
เหมือนต้นมะแขวนน่ะ
ดูทำไมมะแขวนแดงอย่างนั้นอ่ะ
ฮะ
อุ้ยปีนี้ลิ้นจี่ออกเยอะหรือเปล่าดูดิ
เพิ่งเหรอ อ๋ออ๋ออ๋อใช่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 นั่นนี่นี่นี่
ลิ้นจี่พันค่อมครับ
ลินจีอู้ดอก มันอากาศมันไอ้นี่หรือเปล่าอากาศมันได้เนาะปีนี้เนาะ
เป็นลิ้นจี่พันค่อมที่ไม่มีเมล็ดหายากมากนะในบ้านลองหวายมีอยู่2 ต้นเอง
ค่ะ
เมื่อก่อนนี่ เคยมีคนไหนรู้ว่าเขาเอามาเผยแพร่ที่นี่แล้วก็แต่คนอื่นเขาก็ล้มไปหมดละแต่ว่าเหลือนี่ต้นหนึ่งแล้วก็เหลือสวนยายผันนี่ต้นหนึ่ง
อู้ดอกเยอะนะเนี่ยหาอะไรมาพ่น หาสารมาพ่น
แต่ว่ามะแขวนทำไมมันแดงงั้นเนาะ
นั่นแหละเพิ่งเห็นเพิ่งรู้ว่ามีต้นมะแขวนด้วย
มะแขวนแดง
ของเราหรือว่าของยายเกดวะ
ก็ ของเรา เดี๋ยวขอตัวไปเก็บ ไปล้างพุงล้างผักเตรียมของไว้เดี๋ยวรอดูคลิปหน้านะครับเราจะทำแกงไตปลาให้กินกัน
จ้ะ
คลิปนี้ลุงเด่นกับน้องฝ้ายไปส่งของเรียบร้อยละออเดอร์เข้ามาเนี่ยตุ้งเต้งตุ้งเต้งเนี่ยครับเดี๋ยว
<laughs>
รับออเดอร์เสร็จ
ค่ะ
แพ็คของอีกรอบหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวตอนเย็นๆนิดนึงเราจะมาทำกับข้าวเมนูกินกันนะครับ
ได้ค่ะ
ไปแล้วครับสำหรับ EP นี้ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับครัวลุงเด่น Family เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับพี่น้องไปแล้วครับพี่น้อง
Family ค่ะ สวัสดีค่ะโอ้ยเสียงมือเคลื่อนกับเสียงมือนี้ต่างกันอุบาทเนาะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ฟักทองฟักทองสดสด